เอาละครับพาเที่ยวโรงงานนิดนึงนะครับ มาชมโรงงานนี่เป็นรถรุ่น VMAX รถไฟฟ้า 72 โวลต์ 5,000 วัตต์บรรทุกได้ 1 ตันนะครับ สีขาวนะครับ ต่อมานะครับ เดินมาเลยครับ นี่เป็นรถรุ่น V-Cab V-Cab ก็มี Space Cab บรรทุกได้ 1 ตัน รถไฟฟ้า 72 โวลต์ 5,000 วัตต์จดทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นข้างหลังผมนี่เป็น Smarty 130 ซีซีบรรทุกได้ 500 กิโลนะครับ เครื่องยนต์ 130 ซีซีนะฮะ ตัวนี้เป็นยอดนิยมนะ รถคันนี้ก็มีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับ มีขาวแดงเขียวน้ำเงินนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็มีสีเขียวมีสีน้ำเงิน หลังจากนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เรียกว่า Rocky ก็คือเอา Smarty มาต่อหลังคานะครับ ตัวนี้ก็บรรทุกได้ 500 โลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนได้นะครับ มีสีสีเช่นกัน เขียวน้ำเงิน ขาวแดงนะครับ ต่อมาแล้วครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ eMax 125 ตัวนี้นี่ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Limited Edition บรรทุกได้ 500 โลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 125 ซีซี ไม่มีหม้อน้ำแต่มีเกียร์ slow นะครับ เป็นรุ่น Limited Edition มีแค่ 2 คันเองฮะ ให้เลือกนะครับ อันนี้กระจกนิรภัยด้วยนะครับ มีเบาะนั่งข้างหลัง มีที่ปัดน้ำฝนเลยพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์มีถังน้ำมันใหญ่ 20 ลิตรนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ Limited Edition ราคาถูกด้วยนะครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.